สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamily Channel นะฮะมาวันนี้มาพูดเรื่องของกลุ่มกลุ่มอาการเส้นประสาทถูกกดทับบริเวณมือนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Carpal Tunnel Syndrome นะฮะ ตัวย่อคือ CTS นะฮะ ไม่ใช่ค่ายหนังนะครับ Carpal Tunnel นะฮะ หมายถึงช่องที่อยู่ด้านหน้าของข้อมือนะฮะ เห็นข้อมือเราเนาะนี่คือข้อมือนะ ติดต่อระหว่างแขนนะครับ กับฝ่ามือนะครับ ประกอบไปด้วยมันจะเป็นช่องข้างในนะครับไปสั่ง search รูปใน Google ดูก็ได้ อันนี้ดูของจริงก็ได้ มันจะอยู่เนี่ย มันจะมีช่องอยู่ ก็จะมีประกอบไปด้วยเส้นเอ็นมากมายนะฮะ ผ่านท่อนี้นะครับ tunnel ก็คือท่อเนาะ ซึ่งมันก็เหมือนท่อจริงๆนะเขาเรียกอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งการขยับมือเอ่อหรือถูกกดทับเป็นเวลานานอาจจะทำให้ช่องนี้ ช่องไอ้ท่อเนี่ยตีบแคบลงนะฮะแล้วเกิดการกดทับไปยังเส้นประสาท median นะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า compressive neuropathy of median nerve นะฮะ compressive ก็คือกดทับอะเนาะอืมก็ไปกดทับเส้นประสาท median นะฮะ โรคนี้มักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับ เออ ผู้หญิงนะฮะ อาจจะแบบว่าข้อมือเอวบางร่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และพบในคนที่ทำงานโดยใช้ข้อมือนะฮะ หรืออยู่ในท่าที่มีการกระดูกกระดกขึ้นลงเนี่ยนะฮะแต่ละวันนะฮะ เช่นพิมพ์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย เย็บร้อยมาลัย เล่นโทรศัพท์ แต่มีเคสหนึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฮะเขาเอ่อทำขนมขาย เขาก็คงตีแป้งงี้มั้งฮะ เออ ก็กระดกเงี้ยนะฮะ รวมถึงอาจมีพบอาการตอนกลางคืนนะ ซึ่งเกิดจากการงอข้อมือเป็นเวลานานในในตอนกลางวันนะเนาะ เหมือนผมเลยเนี่ย เป็นกลางคืนคือในแต่ละวันผมนั่งนั่งคีย์คอมแล้วก็จับเมาส์อ่ะ มันจะงออย่างเงี้ย มือมันจะงออย่างเงี้ย มันงอนานมันอักเสบ ก็ผมแก้โดยตอนนี้ผมซื้อไอ้ที่รองเมาส์แบบมีเจล ช่วยได้เยอะอยู่ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้ได้แก่ตั้งครรภ์นะ เบาหวานชนิดที่ สอง เกาต์รูมาตอยด์และภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ ภาวะบวมจาก condition ต่างๆ เช่น trauma เกิดการอักเสบเนาะ อุบัติเหตุอะไรเงี้ย tumor ก็คือเนื้องอก infection infection ก็คือติดเชื้อนะ ก็ทำให้เกิดได้ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดและชาบริเวณที่เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงนะฮะ ได้แก่ นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง และครึ่งหนึ่งของนิ้วนาง โดยไม่จำเป็นต้องเป็นทุกนิ้วก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่หนึ่งหรือสองนิ้วก็ได้นะฮะ อาการปวดเหมือนไฟฟ้าช็อต บางคนร้าวไปที่แขนข้อศอกได้นะครับ การวินิจฉัยอาศัยการซักประวัติและตรวจร่างกายและในบางกรณีเพื่อยืนยันมีการตรวจโดย อาจจะยืนยันด้วยการตรวจ Electrodiagnosis หรือ อี เอ็ม จี และ เอ็น ซี วี เนาะเป็นคำเฉพาะทางการแพทย์เขา จะพบความเร็วในการนำกระแสประสาทของเส้นประสาท median nerve ลดลงนะ การรักษาเริ่มจากการใช้กลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี ก็คือแก้ปวดนั่นแหละนะฮะเพื่อลดอาการ อาการปวดนะฮะและการบวมของเนื้อเยื่อใน carpal tunnel นะ แพทย์อาจพิจารณาฉีดสเตียรอยด์นะฉีดสเตียรอยด์ถ้าเป็นมากนะและใส่ splinting นะฮะการใส่ที่ดามข้อมือ ก็มีลูกค้ามาซื้อเหมือนกัน ก็จะเป็น Thumb Support Thumb Support และจำเป็นต้องการ จำเป็นต้องพักนะฮะพักการใช้นิ้วนะฮะและข้อมือเป็นชั่วคราว เป็นการชั่วคราว ในรายที่รุนแรงจะมีการผ่าตัดนะครับเพื่อลดการกดรัดของเส้นประสาทด้วย นะครับก็ระวังกันด้วยนะฮะผม ว่าผมก็ save ตัวเองนะเดี๋ยวนี้ผมก็พยายามใช้ ใช้ แผ่นรองเมาส์ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำสรีระไม่ให้เกิดออฟฟิศซินโดรมนะครับนั่งตัวตรงอะไรเงี้ย ให้ข้อมือมันตรงไม่ให้มันงอนะฮะเวลาใช้งาน ก็เอกสารอ้างอิงนะครับจาก med dot nu dot ac dot th นะฮะในหัวข้อนี้แหละนะฮะ carpal tunnel syndrome นะฮะ แล้วก็ อื่นๆนะครับ อืมอื่นๆก็มาจากอะไรเนี่ย อืมก็มาจากข้อมูลแหล่งจาก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็มีนะ แล้วก็ภาควิชาออร์โธปิดิก ภาคภาควิชา พยาและภาควิชาพยาบาลศาสตร์คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีนะครับ ขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ ไปแล้วสวัสดีครับ